สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ มีคุณลุง มีคนลุงมาลอดท้องช้างนะครับ คนลุงมาจากไหนครับนี่
มาจาก บึงกาฬครับ
บึงกาฬขับสิบล้อมาเลยใช่ไหม
ขับสิบล้อลงมาเลยครับ
มาลอดช้างท้องช้างโดยเฉพาะเลย
มา ใช่ใช่มาลอดท้องช้างโดยเฉพาะ
สุดยอดเลยนับถือใจมากเลยนะครับ วันนี้ นะครับผมคุณลุงมาจากบึงกาฬนะครับ ขับสิบล้อมาเลยนะครับผมมา มาลอดท้องช้างมุดดิ อ่า อ่าทำพิธีก่อนนะครับ ก็จะมีอ่า ดอกไม้ขันห้านะครับ ผมขอขมา ขอขมาลาโทษแล้วก็ อ่า ลอดให้ลอดท้องช้างนะครับ แล้วก็ ขอ โชคขอลาภแล้วก็อธิษฐานเอานะครับผม อืม บารมีช้างพลายนะครับ วันนี้พามาลอด พลายเบลลี่นะครับผมเพราะว่า ครับพลายเบลลี่ก็ ให้ ลอดอย่างดีนะครับ ซะที่มี ไอตัวอ่ะมี ฮ่ามันยานอ่ะมี อ่ะมีไม่ยาวาเด้อ เออเราต้องขึ้นก็ได้ แต่แต่แต่ยี่แต่ยี่เข้าไป
มีทอดนะดันดัง
บอแต่ยี่บอบอต้องขึ้นก็ได้แต่ยี่และมันยานมันยานอามีมีเหตุ เออโอเค บอรอฟังนี่บ่แต่จง เออมาฝั่งนี้ครับ
เกินนั่นเนี่ยกี่โมง เกิน
อ่า
เอาเอา นิ่งออก ออก
เดี๋ยวครับใจใจเย็นครับ
เอา
ระวังด้วย
มันยานอามี
ต้องขึ้นไปเป็น
เออให้ตายี่ขึ้นก่อน เพราะว่าช้างนานๆจะได้ลอดทีนะครับอ๋อเพราะว่าเขาเขากลัวกลัวเกรงๆใจเย็นครับต้องให้เขาใจเย็น แต่จงดันดัน
ดันตูดอะ
เออนอนลงก่อนเออตากวาดตาจง ตาจง ตากวาดตาจง ตบตบ เออ ครับ อ่า
รอเร็วเลยสบาย
อ่า
เดี๋ยวเรา
น่า ครับผมต้องลอดฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ
โอ้ดู
บนสูงเออ ครับลอดสามรอบลอดไปด้วยอธิษฐานไปด้วยนะครับ อ่า เพราะว่า น้องช้างนานๆได้ลอดทีนะครับผม อ่า
เออจำ ดูบนดูงานสูง ดูดี เออ
โอเค แม่ตะเลิดแล้วพี่
ตัวแล้ว
โอเคครับสามเรานะครับ อ่าตบจับจับตัวช้างด้วยครับลุงครับผมโอเคอธิษฐานไปด้วย สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับหน่อย
นี่ครับลูก ครับสวย
ครับเสียหน่อยครับ
ครับดีไป
ครับขอบคุณครับพลายเบลลี่นะครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ คุณลุงก็จะได้มีโชคมีลาภนะครับ อ่าครับผมขอให้คุณลุง สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีโชคมีลาภนะครับผม อ่า มีความสุขมากๆนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้บารมีช้างพลายช้างไทยปกปักรักษาคุณลุงนะครับ คุณลุงเอารถจอดไว้ไหนนี่
จอดข้างนอกครับ
อ๋อทางหน้าเลย
ครับ
อ่า
เอาเคาะหัวหน่อยเร็วเอาลงมาเคาะหัว
เออเคาะหัว
เคาะหัวเร็ว สูงบน เคาะหัวดิ ให้เคาะหัวให้ช้างเคาะหัว
ให้ช้างเคาะหัวคุณลุงเออ
เคาะดิ
ก้มก้มก้มลุงคุณลุง เออครับเป็นรี อ่า อ่าเคาะเคาะเออเคาะเคาะแบบนั้นแหละครับ <laughs> อ่าโอเคครับขอให้มีโชคมีลาภครับ
บน
อ่า
ดี
ฮะ
ครับ สวัสดีเลย
ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม อ่าพลายเบลลี่อันนี้ชื่อพลายเบลลี่นะลุง
ครับ
อ่าพลายเบลลี่ สุดยอดมากเลยนะครับ อ่าคุณลุงมาไกลเลยนะครับมาจากบึงกาฬรู้ได้ไงครับว่าอยู่นี่มีช้าง
ผมเคยมาที่หนึ่งแล้วครับมาเที่ยวที่หนึ่งแล้ว
มามาเที่ยวที่หนึ่งแล้ว
ครับ
อ๋อแต่ก็ก็เลยมีวันนี้มีโอกาสก็เลยได้แวะมา
วันนี้มีโอกาสแล้วแวะมาดูอีกที
อ๋อครับผม
ครับ
สุดยอดมากเลยครับยอมนับถือน้ำใจผมเห็นอยู่นะครับเมื่อกี้ สิบสิบล้อมาสิบล้อมาขนช้างหรือเปล่าไม่รู้ใคร ใครโทรสิบล้อมาขนช้างก็ไม่ไม่รู้นะครับ อ่าก็ที่ไหนได้คุณลุงว่ามาติดต่อลอดท้องช้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้คุณลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับผมครับครับ
มีความสุขมากๆนะครับขอให้เจริญเจริญนะครับผม
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พายเบลลี่นะครับผม ลอดท้องพายเบลลี่นะครับสวัสดีครับผม